มือนี้มาพอเทปเป่าอีกครับมือนี้เทปมือนี้ใส่ยังกินเทปเออหเหรเนื้อเศษเออเนื้อเศษไม่เห็นหนังก็มาก้อยก็มาตบบอกมือนี้ผมมาพออลไรเด้อครับเด้อตามติดชีวิตเทปเป่ามาเจอแล้วออืนี่ครับมาพอเพิ่นพอดีอพอพเฮ็ดกับเขา่าครับมือนีเพอดีเฮ็ดกับเข่าพอดเพอดีเนื้อเศษแล้วก็กล้วยบ่เทป สาซิมทาเบ่งผลงานนะครับเ้อะเอฟซี F C, ผมพอแล้วเตปเป่านี่เพิ่นกำลังหันหห่นหอนม,อมหั่นหอมต้มวัวชีไข่ใบบะกูดครับเพิ่นสีอมเนื้อเศษแล้วกันราบเนือ้อครับผมรอดช,ชิมรอยช่ม เสพเป่าได้เลยเสพเป่าพันธุ์ัน,นเ,เ,น,น,เนื้อเสีดครับตัวนี้สีอ,อ,อ่มนิดเน่อยนี่ครับกกเสพเ,เป่านีนนนกกนา่ครับตัวนี้กะสิลาบนี่นี่ลาบนี่เลือดมีเพียมีบี๋วเรียบร้อยมีครบตบมออมมาพรอ้อันตามติดทีวีเสพเป่าอีกแล้วนะครับเด้อ เสียบปูพันน์เฮ็ดเหตุอาหารเหมือนได้ปฏิเหตุนั่นมาลับนี่ละเครื่องมือเครื่องปูพันน์กำลังหั่นกำลังเฮ็ดอย่างเยอะครับรอชมรอชิมนะครับเด้อเนื้อเสียบงามดีเลยรู้เสียบสุดรจักบาสรู้ร้อยแนสต์ร่วมเบิร์ดร่วมเบิร์ดนี่ร่วบิร์อนี่แมสต์ต้น ราคาเดียวกันหมูตันนี้รอยแปดสิบอันนี้สองร้อยยี่ตันนี่สองร้อยยี่เมนนี่หรอกเนืองูอ่ะเมนบ่ะนะแต่ว่าคือบอแเบนเป็นเนื้อเป็นแดงมาเลยเนื้อตี่เนื้อก็ไม่ก่อยไหตัวนั้นตัวนี้กันเนื้อดีแสบเมีนกเดี๋ยวเจ๊มึงเนาะว่าแสบก็ว่าแสบนั่นตัว ใส่ผงตลดรถดีเขากะเทียมพวกเราอ่ะรกินเสียสนว่ะมันกินบ้าบ่มันขมเพื่อนว่ะเจ้าลองกินบ้างว่าเสียสนโยกับเอ้เพื่อนว่าใบสะเดาก่อนก๋วยขมขมเพื่อนเปเทียบก๋อยขมขมมีอยู่ของนี่เพป็นมี่เป็นเทียบโลหนึ่งเว้เทียบเข้าซื้อมาหลนคนละสีเว้ยนจอสีคือบ่คือกันสีตัวนี้คือสี นนเดี๋ยวตัวถ้าเบิง้งเฮาเทลงนีอมันสิเปลี่ยนสีเด้อเบิง้งเทมาเบิ้งนี่สีบ่คือกันเสื่ออยู่นี่เด้อก็ได้เปลี่ยนสีออกไปเลยออืของเถะดิหายไงไวยเป็นโลงวยดีอันเดียวกูจะเตือนแล้วก็ไปปาดอันนี้ปาับมันครับเป็นโบกลกันดอกมากินข้าวนวยกันมาได้ครหมมาเนานะนานนตะล่างกันเนานะนาน เจ็นงานนกเนนมันแบบเดีร์นงพรอมเป็นกันได้เอาไงอยหลวงพ่อดีโอตึง่กั่นห่กังเส่้อผเปนอย่างนี้หลวงพรอดีโอ้พวกเจ้าอยู่สีเกียรติอยู่หอมเพลนเมืนคุนเจดเด่นครับโอ้ผมม่เห็หลวงปู่วันเลเนาะหลวงปู่วนหลวงปู่วนบววมีดอกครับมีบ่หมอบ่มีหาเสาหลวงพ่อละหลวงพ่อเกินบ่เาเลย คอยมีแต่วุนี้ก็ได้ของพูันนี่แม่ของพูหวงเนีเป็นอันขนแขนอุ้มไก่เนี่ยถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งเห็นบ่ผมมา๋บุ๋งหัวเด้อที่อันคุ้มคุ้มคุ้สวน